วันนี้น้องบัวบาน น้องชื่นใจ และน้องนาโนนะครับ มาที่บ้านสามหนุ่มของเรานะครับผมก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากฝนตกนะครับนี่สามหนุ่มเราก็ยืนกินหญ้าอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ส่วนสามเชือกฝั่งนี้ก็เล่นนะครับ เล่นคึกคักกันใหญ่เลยนะครับ สภาพหลังจากฝนตกก็ประมาณนี้นะครับ งอมแมมทั้งสามเชือกเลยนะครับฝั่งนี้ นี่พี่ชื่นใจจะนอนอีกแล้วนะครับ นี่นอนเล่นนะครับ กับน้องนาโนนะครับ ส่วนพี่บัวบานก็ยืนนะครับ ยืนมองนะครับ มาไม่ถึงนะครับ บัวบานก็เล่นนะครับ เล่นเหมือนกันนะครับ ไปหาพี่จอกาดีกว่านะครับ นี่ไปหาพี่จอกาแล้ว ทักทายพี่จอกานะครับสามหนุ่มเรานี่กินอย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เล่นนะครับ เล่นสนุกกันใหญ่เลยนะครับ